แทงน้ำเอ้ย แทงน้ำนี่ไอ้แห้งแรงปนี้ทำไมไม่ออกน้ำมาเบิ้ง สาธุแม่นางธรณียายโอบนะขอน้ำชายเบิ่งเนอะอดอยากนักปีนี้ขอให้ฝนฝ่าดียายมันแห้งมันแรงเพราะยายโอบอดน้ำเท่าแล้วถ้าน้ำไม่ไหลเอารถไปสายหนองน้ำมาไม่รอด เด้อขอให้ ยายโอบสมปรารถนาเด้อคุณพระคุณเจ้าเทพพยดาแม่นางธรณี ขอให้เป็นพยานเนอะจุดธูปจุดเทียนขอแล้วนะนี่นะ
มันเลือดของ ฉันเอาไปนี่ไม่ได้เอาเข้าบ้านมันนะ เข้าบ้านฉัน นอนอยู่นะ
เก็บไปเก็บผักขายไปเก็บผักกระสวน
จริงๆ
ตั้งแต่เอาพูดไปซะเนาะตั้งแต่เดือนเมษามาเนี่ย
บางจุดก็ไหล
สุดยอดน้ำไม่ไหลเลยถ้ากี่ไหลก็ไหลนิดหน่อย จะเมื่อหลายปีมาแล้วจ้ะเป็น10 กว่าปีแล้วจ้ะประมาณพ.ศ. 41แล้วจ้ะ นายเพชรเฉยชำตอนนั้นเขาเป็นนายก เทศบาลเนาะว่าจะมายกมาขอที่ไม่มีที่จะลง จะขอสั่งถังน้ำถังเก็บน้ำแล้วถึงเวลาไม่มีน้ำใช้เขาจะเอาน้ำมาใส่ให้ ที่เขาก็ได้ทำมาตลอดแหละจ้ะก็ตามคำพูดของเขาแหละ ถึงน้ำหมดเขาก็มาใส่ให้ทีละ2 รถ3 รถเป็นรถเทศบาลจ้ะเขามาเติมให้
อืม
แต่นี่หลายปีแล้วจ้ะเขาไม่เคยเข้ามาเลย เขาเข้ามาแต่ใกล้ๆเข้ามาแต่ คุ้มอื่นบางเถอะคุ้มเหมือนญาติคือเขาไม่เข้ามาเลย
เรารู้สึกเสียใจไหมครับเห็นน้ำมีคุ้มอื่นแต่คุ้มเราไม่มีอย่างเงี้ยครับ
จ้ะก็รู้สึกเสียใจเลยจ้ะเสียความรู้สึกหน่อยจ้ะ
อืม
เพราะว่าที่นี่มันก็มีที่เก็บน้ำเนาะเขาไม่เคยมาเติมจ้ะมาเติมแต่ในบ้านดอนหรือว่า ในหมู่ห้าจริงๆแต่แยกมานี่ไม่เคยมีรถน้ำเข้ามาเลยจ้ะเป็นปี2 ปีแล้วจ้ะ ในคุ้มเหมือนญาตินี่จ้ะจะไปแต่คุ้มอื่นแต่คุ้มเหมือนญาติไม่เคยมาเติมจ้ะเป็นขุ่นเป็นแดงเบิ่งเป็นดำเบิ่ง เวลาน้ำไหลมาน่ะ
ครับ
ไม่งั้นเวลาเราไปธุระที่ไหนเราก็บ้านนอกเนาะต้องออกไปทำมาหากินกลัวน้ำจะไหลตอนไหนเราก็ไม่รู้
ครับ
เราก็เปิดเอาไว้มันก็จะมีตะลมจ้ะที่ยามเข้ามาเก็บค่าน้ำมันก็แพงจ้ะ
โอ้
มันเป็นอย่างนี้น่ะ ไม่จ้ะก็ หาใช้ไปก่อนตามอัตภาพเลยจ้ะ บางคนไอ้น้ำดื่มน่ะคือต้องซื้อเขาอยู่แล้วแต่น้ำใช้น่ะคนไหนเขามีประปา เขามีเจาะ เขาเจาะในที่เขาก็ได้ใช้สบายจ้ะ
อืม
ถ้าคนไม่มีก็ต้องเอารถไปใส่เอาจากที่อื่นจ้ะมาใช้
อืม
จ้ะ ตอนเดือนเมษานะจ้ะแรงแค้นมากจ้ะ น้ำน่ะเวลาเข้าห้องน้ำแทบจะไม่มีน้ำจะชำระจ้ะ ที่นี่ก็มันลำบากมากถึงอยากให้ท่านน่ะช่วย ว่าฉันน่ะบางทีก็ มันก็ลำบากเนาะอยู่แถวนี้น่ะ อาศัยน้ำฝนจ้ะถึงจะได้ใช้สะดวก หากไม่มีฝนมามันแล้ง ฉันก็ไม่มีน้ำเพราะว่าถังน่ะ ที่เคยใช้ประโยชน์
ช่วงหน้าแล้งนี่แหละมันจะขาดมาก แต่ช่วงหน้านี่คือท่อไม่ไหล มันมีท่อตันท่อไหลงั้นนี่มันก็ขาด
เขาไม่มาดูแลเลยเหรอ
ก็เสียงว่ามาดูมาดูแต่ฉันก็ยังไงแต่ว่าโทไอ้น้ำประปาทั้งนี้ก็มีแต่คลอรีนวันไหนก็คลอรีนวันไหนก็ขุ่น
คุณตลอดเลยเหรอครับ
ขุ่นมาเป็นระยะระยะ
อืมใช้ไม่ได้เลยเหรอ
จ้ะขุ่นแบบ เหม็นเหม็นคลอรีนเหม็นอะไรอย่างเงี้ยขุ่นแบบนัวมาเลยเนี่ยมันที่นี่มาเปิดปุ๊บมันก็อ่างเนาะมันก็เปื้อน
อืม
ต้องเปิดทิ้งก็เสียค่าน้ำอีก
อืม
มีคนแก่น่ะ
ครับ
จ้ะคนแก่ที่ไปไม่ได้เขาก็เลยไปเข็นไม่ได้เข็นที่เขาเอามาให้น่ะไปไม่ได้เขาก็เลยให้รถบริการไปถึงบ้านเขา
อืม อืม อืม
จ้ะ
แล้วเวลาหน้าแล้งเราไปตักน้ำที่ไหนครับเนี่ย
นาแรงก็เป็นนู่นเองบ่อสีโศกนี่บ่อสีโศกที่ว่าบ้านโดนไม้ไฟนี่ว่าบ้านยางนี่
มันกี่กิโลครับจากนี้ไป
ก็ประมาณ1 กิโลอ่ะ
ประมาณ1 กิโล
จ้ะก็จากโคกใหญ่ไปบ้านยางอ่ะ
อืม เรามีคนจ้างอย่างนี้ทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
จ้างไม่มากดอกแต่ช่วงหน้าฝนนี่เขามีน้ำฝนแต่ช่วงหน้าแล้งน่ะเขาได้ทุกวัน
วันละเท่าไหร่ได้ครับ
วันละเป็น10 เที่ยวก็ได้เพราะว่าแถวบ้านยางบ้านอะไรแต่ส่วนมากคนแก่น่ะเขาจ้าง
วันละเป็น 10 เที่ยว อืม เวลาไปเอาน้ำเราไปยังไงครับ
สายรถสายไปถึงบ่อเลยสายแล้วก็สายบริการไปกันถึงบ้านเขา
อืม
สายเดิน
เดินอย่างเดียวเลย
จ้าเดินอย่างเดียวไกลด้วย
อืม
กว่าจะได้50 60มากินเราเดินกัน
อืมแต่ช่วงหน้าแล้งเนาะ
จ้ะนาแรงแต่นานี่ก็คือกันนานี่คนที่แบบมันก็มีน้ำไม่ไหลคือกัน
ตอนนี้ยังมีน้ำไม่ไหลเหรอครับ
จ้ะตอนนี้เพราะว่า ท่อมันตันเบิ่งอะไรเบิ่งไงที่นี่ก็มันก็ไม่มีน้ำจะใช้ ก็อยากวิงวอนให้นายกคนใหม่ช่วยดูแลอย่าให้ตะคุยน่ะ
คุยเยอะเหรอครับนายก
ก็เห็นตะคุยน้ำไหลไฟสว่างแต่ว่ามา ไปเลยต้นไม้ก็ รกอึด
อ๋อนายกนี่ขี้คุยเนาะ
ก็จะคุยไม่คุยแล้วก็เห็นแต่ว่า พูดมาแต่ว่าปกตินี่ถนนตะกอนตะกี้นี่คือว่าสะอาดทุกวันนี่คือดูไปตรงไหนก็รก คนทำงานก็คืออย่างก็ทำแบบ ไม่เต็มใจอ่ะ
อืม
มันต้องซอยไหนซอยไหนก็ต้องสะอาดอันนี้ซอยไหนซอยไหนก็ได้แต่แค่ซอยข้างหน้าซอยข้างบ้านก็
สกปรก
นี่